ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณพ่อ ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
คร
มีเงินัเยอะๆรวยๆ
บครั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 บ
ค่ะ
อืม
เป็นไงบ้าง
อืม
ขอพรบ้าง มาขอพรปีใหม่ค่ะ
เออ สวัสดี เช่นกัน ขออายุวัณโณสุขังพลัง
สาธุ
เจ็บไรความไข้มีเด้อ ขอให้เป็นเศรษฐีมั่งมีใสสุข
สาธุ
จะยากกว่าคนจะจนกว่าเพื่อน
สาธุคะ
คน่พระพุทธพระสงฆ์ ปกปักรักษาติดตามศึกษาในโลกนี้ เป็นคู่ครองลูก อยู่ร่มเย็นเป็นสุขตอนต้องครอบครัว
สาธุ
หนู
สาธุ
นี่เดี๋ยวจะดับนะ
เอาก็ฟังตั้งใจ
ไว้
ตั้งใจรับพรเนาะ
อืม
เป็นไงสบายดีไงไปเรียนสงกรานต์กันไหน
อืม เวลาไปไหนเนาะวันนี้อยู่ได้หมดวันนี่
เนี่ย
เออนอนเพลินไปจำไข่จำมาจะไปวัด เอ้ยบ่ได้ไปอายจังอย่างนี้
อืม นี่
ระดับมาปลุกว่าพ่อเอ้ยลูกกินหุงข้าวกินน้ำเถอะวะ
อืม
เออ
นอนดีเนาะ
ยา ยาดาก็เลยนอนเพลินไปกินยาแก้ปวดยาไอไปดา
อืมทำงานหลายใช่ไหม
แต่ทำหลายดอกไป เบิกเงินคนแก่บ้านขามเถิดก็เลยเขาพิจารณา
อ๋อสงกรานต์ใครเขาจะเปิด
เอ้ย นะ
สงกรานต์เขาไม่เปิดหรอก
ไปวันที่12
เขาก็ปิดเลยเขาปิดแล้วสงกรานต์ไม่มีกันไหนเปิดหรอก
อืม